เทรนด์การท่องเที่ยวมาแรงนะครับในยุคที่ทุกคนยังต้องอยู่กับโควิด สิบเก้า ก็คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพูดถึงความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับอย่างที่กาญจนบุรีครับมีกิจกรรมท่องเที่ยวธรรมชาติบำบัดแหล่งน้ำพุร้อนแล้วก็อาหารสุขภาพด้วยนะครับติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
หลังวิกฤตโควิด สิบเก้า มีผลศึกษาและวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าการออกเดินทางท่องเที่ยวจะเปลี่ยนไปและเน้นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมากขึ้นซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ทำการสำรวจและวิเคราะห์พฤติกรรมนักท่องเที่ยวพบว่าหลังโควิดยังมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยและสุขภาพการเดินทางจึงเป็นกลุ่มเล็กลงรวมทั้งจะเน้นเรื่องสุขภาพมากขึ้นซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยถือว่ามีความพร้อม
ป่าที่ป่าแรนะคะก็มีสระใหญ่ที่
ผอ. ททท. สำนักงานกาญจนบุรีบอกว่า จังหวัดกาญจนบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหลายแห่ง
ลักษณะแบบโอเพนนะคะ ส่วนของ
อย่างน้ำพุร้อนลิ่นถิ่นและน้ำพุร้อนหินดาดอำเภอทองผาภูมินอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอาบป่าธรรมชาติบำบัดด้วยการพาออกไปโอบกอดต้นไม้ฟังเสียงใบไม้ทดลองเดินบนพื้นด้วยเท้าเปล่าเอนกายนอนลงกับพื้นดินและยอดหญ้ารวมทั้งได้ทดลองชิมผลไม้ที่อยู่ในป่าโดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำเพื่อเป็นการเสริมพลังชีวิตซึ่งททท.ได้ขยายผลต่อยอดจนกิจกรรมเป็นที่รู้จักมากขึ้นและกิจกรรมเชิงกีฬาเพื่อสุขภาพที่กำลังได้รับความนิยมอย่างการพายซับบอร์ดซึ่งกาญจนบุรีก็มีบริการนักท่องเที่ยวทั้งในตัวเมืองลำน้ำแควน้อยแควใหญ่อำเภอไทรโยคอำเภอทองผาภูมิซึ่งตั้งเป้าในอนาคตคือถ้าจะพายซับบอร์ดให้นึกถึงกาญจนบุรีซึ่งมีมาตรฐานความปลอดภัยการันตีด้วยมาตรฐานชาและชาพลัสกว่า สองร้อย แห่งแล้ว
ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีก็ได้เตรียมแผนงานเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวเองเนี่ยจะให้ความสำคัญทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพใจนะคะอย่างเช่นในเรื่องของเอ่อการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเป็นกิจกรรมในสายน้ำหรือว่าในกิจกรรมที่ให้ความใกล้ชิดกับ ธรรมชาตินะคะกิจกรรมการอาบป่าเป็นต้น
Welcare System คืออะไร Welcare System ก็คือ
ด้านดรกฤษกรสุขเวชวรกิจหัวหน้าสาขาการจัดการธุรกิจสุขภาพมหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่าในระหว่างปี
คนที่ต้องการ ท่องเที่ยวด้วยได้รับความปลอดภัยด้วยนะครับ
สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลขออกมาแล้วว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจะเติบโตกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ยังจัดอันดับว่าประเทศไทยมีการเตรียมความพร้อมรับมือโควิดได้ดีอันดับ หก ของโลกซึ่งถือเป็นตัวการันตีว่าประเทศไทยพร้อมมากสำหรับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและมีความได้เปรียบกว่าประเทศอื่นที่ได้ทั้งความคุ้มค่าคุณภาพดีบริการที่ดีเยี่ยมสามารถออกแบบการให้บริการเฉพาะบุคคลได้เป็นจุดแข็งของประเทศไทยและเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลก
เทรนด์เนี่ยจะเป็น super hygiene นะครับก็แปลว่า ต้องสะอาดนะครับถูกสุขลักษณะค่อนข้างมากทีเดียวนะครับว่าคนจะค่อนข้าง worry เรื่องที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานประกอบการหรือผู้ประกอบการทุกท่านที่จะจะอยากจะได้ตลาดส่วนนี้นะครับก็ต้องทำของเราเนี่ยให้สะอาดนะครับแล้วก็ให้ไฮจีนนะครับได้ผ่านการรับรอง
ชัดเจนแล้วว่าเทรนด์การท่องเที่ยวในอนาคตนักท่องเที่ยวจะใส่ใจเรื่องการท่องเที่ยวปลอดภัยและสุขภาพมากขึ้นและจะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่ม ไฮเอนด์ มีกำลังซื้อสูงซึ่งจะช่วยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวไทยเพิ่มสูงขึ้น อรวรรณ เผือกไทยสงฆ์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน